เตยหัตถยาทำเอาอึ้งทั้งเวที หลังถูกถามกังวลทีมไหนมากที่สุดในการแข่งขัน VNL สถิติย้อนหลังการพบกันระหว่างไทย vs สหรัฐ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ สำหรับความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 VNL 2024 สนามแรก ระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 พฤษภาคม ณ ประเทศบราซิล ล่าสุดนะคะ ในงานแถลงข่าวค่ะ เตยหัตถยาบำรุงสุข นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ได้ตอบคำถามนะคะ ถึงประเด็นว่ากังวลกับทีมไหนมากที่สุด ก่อนที่เจ้าตัวจะตอบว่าไม่ค่อยห่วงคู่แข่งเท่าไหร่ แต่ห่วงทีมตัวเองมากกว่า งานนี้นะคะ แค่คำตอบเท่านี้ละค่ะ ทำเอาอึ้งทั้งเวทีเลยทีเดียว และสำหรับนักวอลเลย์บอลสาวไทยของเรานะคะ ทีมอันดับ 13 ของโลก ดีกรีแชมป์เอเชีย แชมป์ซีเกม 16 สมัย และเหรียญทองแดงหางโจวเอเชียนเกมล่าสุด จะประเดิมศึกลูกยางเนชั่นลีกนัดแรกนะคะ เจองานหินอย่างสหรัฐอเมริกา ทีมอันดับ 2 ของโลก ดีกรีแชมป์โอลิมปิกโตเกียวเกม อดีตแชมป์เนชั่นลีก 3 สมัยซ้อนนะคะ ปี 2018 2019 และ 2021 และอดีตแชมป์โลกปี 2014 ในการแข่งขันรอบแรกกลุ่มที่ 2 ประเทศบราซิล เวลา ตี 3:30 น.วันที่ 16 พฤษภาคม ซึ่งติดอยู่ในช่วงดึกของคืนวันพุธที่ 15 พฤษภาคมนะคะ ซึ่งหากสาวไทยค่ะโชว์ฟอร์มร้อนแรงเอาชนะสหรัฐอเมริกาได้ แบบพลิกล็อก 3-0 เซต สาวไทยจะได้คะแนนสะสมเพิ่มขึ้น 16.7 คะแนน หากชนะ 3-1 เซตได้ 14.2 คะแนน และหากชนะ 3-2 เซต สาวไทยจะได้ 11.7 คะแนน ซึ่งไม่ว่าจะจบที่สกอร์ไหนหรือคะแนนไหนนะคะ หากชนะค่ะ สาวไทยจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นเกิน 10 ส่งแรงเชียร์แรงใจลุ้นให้สาวไทยของเรานะคะ เปิดหัวเนชั่นลีกโดยการคว้าชัยเหนือสหรัฐอเมริกา รู้ว่ามันเป็นเรื่องยากค่ะ แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับการเจอกันในเนชั่นลีกที่ผ่านมาปี 2018 วันที่ 31 พฤษภาคม สหรัฐอเมริกาชนะไทย 3-0 เซต ปี 2019 20 มิถุนายน สหรัฐชนะไทย 3-0 เซต ปี 2021 2 มิถุนายน สหรัฐชนะไทย 3-0 เซต ปี 2022 วันที่ 19 มิถุนายน สหรัฐชนะไทย 3-1 เซต ปี 2023 15 มิถุนายน สหรัฐชนะไทย 3-0 เซต และการเจอกันนะคะในการคัดโอลิมปิกกลุ่ม C ณ ประเทศโปแลนด์ปี 2023 วันที่ 17 กันยายน สหรัฐชนะไทย 3-0 เซต การเจอกันในชิงแชมป์โลกรอบ 2 กลุ่ม F ณ ประเทศโปแลนด์ ปี 2022 8 ตุลาคม สหรัฐชนะไทย 3-2 เซต ไทยเอาชนะไป 2 เซตแรกได้ก่อน 25-23 25-21 ก่อนแพ้ 3 เซตรวดแบบสูสี สุดมัน 19-25 25-27 และ 13-15 และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าก็ใกล้ถึงวันแข่งแล้วนะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะแฟนๆวอลเลย์บอลส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวๆของเรากันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ